สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูมิ้นในรายวิชาภาษาไทยวรรณคดีกันอีกแล้วนะคะ สำหรับในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เรารู้จักกับแนวการพินิจวรรณคดี คือการพิจารณาเนื้อหาวรรณคดีนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับการพินิจวรรณคดีด้านอื่นๆกันอีกค่ะ การพิจารณารูปแบบการแต่งนะคะ รูปแบบหมายถึงลักษณะของงานประพันธ์ที่ผู้แต่งหรือกวีเลือกใช้ในการนำเสนอผลงาน แบ่งเป็นสองประเภทคือ วรรณคดีร้อยกรอง หมายถึง วรรณคดีที่แต่งขึ้นตามรูปแบบฉันทลักษณ์ มีกฎเกณฑ์ข้อบังคับที่ค่อนข้างแน่นอน เช่น สัมผัสระหว่างวรรค จำนวนคำ ระดับเสียงสูงต่ำ และความหนักเบาของคำ เช่น โคลง ฉัน กาพย์ กลอน ร่าย ลิลิต กาพย์ห่อโคลง เป็นต้นค่ะ วรรณคดีร้อยแก้ว หมายถึง วรรณคดีที่แต่งเป็นความเรียงด้วยถ้อยคำและถ้อยความที่สละสลวย ไพเราะ เหมาะสมด้วยเสียงและความหมาย ไม่มีกฎเกณฑ์ข้อบังคับในการแต่งเหมือนวรรณคดีร้อยกรองค่ะ การพิจารณาคุณค่าของวรรณคดีนะคะ การพิจารณาคุณค่าของวรรณคดีแบ่งเป็นสองประเภท คือ คุณค่าด้านเนื้อหา และคุณค่าด้านวรรณศิลป์ค่ะ สำหรับคุณค่าด้านเนื้อหานะคะ ก็คือการพิจารณาเนื้อหาที่ให้คุณประโยชน์ ซึ่งผู้อ่านควรอ่านอย่างมีวิจารณญาณ หาคุณค่าของวรรณคดีอย่างมีหลักเกณฑ์ สำหรับแนวทางในการพิจารณาคุณค่าด้านเนื้อหา มีอยู่หลายประการ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ควรพิจารณาว่าผู้แต่งมีจุดมุ่งหมายอย่างไร เนื้อเรื่องมีแนวคิด ให้คำสอน คติธรรม ข้อเตือนใจ หรือให้แนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไรค่ะ สอง พิจารณาภาพสะท้อนของสังคม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี ความเชื่อ และค่านิยมต่างๆ ในสมัยของผู้แต่งค่ะ สาม พิจารณาคุณค่าในด้านความรู้ที่จะช่วยเสริมสร้างสติปัญญาให้แก่ผู้อ่าน สอง คุณค่าด้านวรรณศิลป์ เป็นการพิจารณาการใช้ถ้อยคำ สำนวนโวหารที่แสดงความสามารถของผู้แต่ง ว่าใช้ศิลปะทางภาษาในการเรียบเรียง คัดสรรถ้อยคำ สำนวนโวหาร เพื่อสื่อให้ผู้อ่านได้รับความเพลิดเพลิน และเกิดสุนทรียะทางอารมณ์อย่างไร วรรณศิลป์เป็นภาษาเฉพาะที่ผู้แต่งคัดสรรคำมาใช้ในงานประพันธ์ได้อย่างไพเราะงดงาม มีการใช้โวหารภาพพจน์ เพื่อให้ผู้อ่านเกิดจินตภาพ และความรู้สึกคล้อยตามเหตุการณ์ในตอนต่างๆของเนื้อเรื่องค่ะ